อันตีมีครับแบล็กโฮ แบล็กโฮดูดมาเต็มผมเชือดนิ่มๆครับผมเรียบร้อยฮะทีซาเวตายซึ่งแกบีก็ตายไปด้านล่างเจอสามไอชาโดเรสลัวฮะ วามากาครับโอเกิลมาใจ ยังเร็วสามฮะ เดินผ่านเข้ามาสตันไปดีคลิปยับต่ออินครีสเมดเวทผมละลายแล้วฮะ อาเมล อาเมลครับผมโดนสามเนี่ยอาเมลถอยออกมาได้ครับ ส่วนบัคโคครับผมทางด้านนี้เมอร์ฟิกสตันไปครับดีเจไม่น่าจะรอดหรือเปล่า ดีคลิปเพื่อไปก่อนกระสุนตามหลังครับผมและดูดเลือดมานี่ครับทางฝั่งเคพี่หลุดออกไปได้ผมไปเชือกกั้นลงไว้ที่นั้นปักหน้าดีคลิปไปต่อแล้วก็ดูดเลือดต่ออีกทีครับผม ดูดแบบไม่หยุดยั้งจริงๆครับปักหน้าผีดูดเลือด ดีคลิปแล้วก็ ยังไงต่อดีคลิปเอาระยะเดนบลาสไปแล้วดูดเลือดมาตายผมเลือดทีม เวอร์จัดๆครับผมคูดาวเจ็ดวิฮะ ปักหน้าครับผม บานานาเมลก็จอดด้านล่างผมสามไอ้ตายครับผมแถมวีโอวิปด้วยหรือเปล่าไม่ฮะ วีโอวิปขึงไปเลยครับเต็มๆครับผมที่เล่นมาร์ช ดูดมาผมเป็นข้อผมเรียบร้อยมาร์ชตายดีเจก็พุ่งเข้ามาปิดไปได้ฮะ พยายามจะเก็บตังเอาวอลลาดิเมียร์ออฟฟิลลิงครับ
Radiant's bottom tower is under attack.
เจอเจ้าผีดูดเลือด
Somebody better help Dire's middle tower.
ตามบีต่อสิบสี่นาทีค่ากันน้อยมากเป็นเกมแห่งการฟาร์ม วิวโอวิปขึงไว้ที่สามไม้ครับผมสามไม้เจอเข้าแล้วอารีนาปัดเปิดมาต่อปาดไปเรื่อยแจ๊บผมอีกไกลคุยกันต่อไปไม่ได้ซ้อมเปิดมาครับสปีดเข้าขอบเรียบร้อยแจ๊บก็ไม่รอดครับผมตายสองครับปานาติกสกอร์เป็นหกต่อสาม ใส่แชมป์ไปครับผมเฟเชอร์ลงไว้ครับผมที่อาร์คิมิสแล้วนี่สปีดลงยับต่อพยายามาระเบิดใส่ตัวเองตายสักงั้นครับผมเฟเชอร์แล้วก็สปีดนี่เข้มจริงๆเชดเรสครับขุดลงไปฮะ ไฮไซส์ มาเต็มจริงครับผมเกมแก๊งของทางด้าน ทีม จี เอ็น ซี ครับผม เอ็กโคสแลมมาขั้นไว้ก่อนฟิชเชอร์ลงสองครับ อีกไหนเควียงฟาดเข้ามาต่อนานาตายครับแล้วสปีดเข้าความยีผมรีเควียมไล่ไปครับจะไหวหรือเปล่า ทางด้านนี้ครับโรลิงเดอร์เข้ามาครับตัดไปที่ตัวของแกปปี ดาเมจไม่ค่อยจะมีครับผมแล้วแจ๊บกับเจอโทเทมดักไว้ต่อจากด้านทีมผมเมกาคิวของอาร์เมล เอาละฮะ เฟเชอร์ลงไว้ต่อจิ้มไปที่ดีเจผมเรียบร้อยดูดเลือดมาเจอวีโอวิขั้นไว้ต่ออีกทีไปดิ้งไลท์ผลักครับผมนานะเจอสเปียร์เข้าขอบเรียบร้อยอันสต็อปเอเบิลครับ แตกพ่ายรัวๆเข้าไปโทเทมยัดลงต่อวาร์ปกลับไม่ได้ผมเจอก้อนรีบูกแล้วก็มีเซดองกีปาสตันขั้นรายการไว้ก่อน double kill ของนั่นอาร์เมลวิกเก็ตซิก
You must.
เละครับผม อารีนาเอาบัตรมาต่อ spear เข้ากลางตรงครับผมแล้วก็จิ้มไปหายแล้วครับผมเอ็กโคสแลมตัดแนวหลังอีกสองครับผมมาต่อ combo กันเต็มที่ครับ ด้านนี้วิวขึงไว้ต่อไม่ได้เดินครับผมฟอร์โบ combo ไปฮะ Jabz ก็ละลายไปหนึ่งสองครับโรลลิ่งทันเดอร์เข้ามาครับดีเจ ดีเจผมเจอเจาะยางแตกหรือเปล่าครับดีเจม้วนไปเรื่อยๆครับสวนมาเข้าจิ้มมาผมจัดการด้านมาร์ชไปได้และจะกลับอย่างไรมิเนสพาวางไว้อยู่ครับเคพีแมฟลิกสตันสเปียร์ไปเต็มคอผมเรียบร้อยครับ ไปยอดก็ไลค์สิบคิวเป็นเรื่องอาร์เมล มาเต็มก็สิบศูนย์ ซื้อเกิดมาครับแปงโก ด้านนี้ก็จอทาวเวอร์ไป บาแรกต่อหรือเปล่าเอซิสเปรย์วางลงครับ ส่วนมาเข้าจีมาเนียนแกปปี้แกปปี้ก็รีบุกสเปียร์หน้าทีสเวตออกไปก่อน วาไปลงมาครับโอเคมาใจ ไล่ตามนี่มีไซนิกแคปเต็มไปหมดเลยฮะหนึ่งเดือนนงนวงอีกไนท์ดึงเอาไว้แล้วก็สับถึงนั่นแกปปี้ตายครับ
Tower's fall. The barracks may be Radiant's top tower is under
บาแรกยังอยู่ครับเสียไปแค่ tower tier สามฮะ วางเสาปักหน้าไว้ในกลางแล้วครับ อีกสิบวินาที Black Hole ได้ผม แต่ไม่มี บี เค บี หรือเปล่า บี เค บี มีฮะโอ้ บี เค บี ไม่มีครับผมอินิกมา วิวโอวิฟไว้ก่อนครับ ตีวิวโอวิฟทิ้งไปที่ไหลผัก ทางด้านเทมไล่ยี่สิบวิเกิดครับหวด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 อีกรอบไปที่ไหลผัก ยังไงต่อดี ลีเควียมทามมิ่งไปเลยแล้วกันผมโอ้เป็นทางด้านทีสเปนเก็บเอจิตไปได้ผมทางด้านทีมครับผมจะหนีหนีไม่พ้นครับ โอ้โหเจอเซียนในเซียนกว่าผมนี่ครับเอ็กโคไปก็เจอครับ ทางด้านโลของฝั่ง ลีเควียมมาติดเฟียครับ แบล็คโฮดูดมาเต็มๆครับออินไซด์ครับ ไหนๆของมันต้องใช้ของมันต้องคิวสโมกหลุดครับดีเจสวัสดิ์เจมไปบิงหรอครับ โรลลิ่งครับหรือเปล่า โอ้โหชนพอดีครับผม พยาวยารอครับจังหวะนี้สับหนักไปที่นั่นเคพี่เคพี่เรียบร้อยแล้ว Black Hole โหลดมาพร้อมพอดี มี buyback ครับ spear เข้าเต็มข้อครับ ฟิชเชอร์ลงไปลีคุยผมช่วยดีเจไม่ได้ฮะ ตายอีกแล้วครับดีเจ โดนฟิชเชอร์ spear นี่ combo เดิมๆจริงๆมาเป็นโนไซนิกชาบครับ spear เข้าไปครับ จิบย้ำต่อก็รีบุก stun ไปอีกในเควียงมาฟิชเชอร์ย้ำมาต่ออีกทีฮะเอจิตหมดหรือเปล่าจังหวะนี้ครับ timing โคตรแย่แล้วครับผมเอาไงดีครับ บี เค บี Black Hole ไปผมเรียบร้อยผมนาทีสเวตตายครับทุกสิ่งอย่างครับผมงานหนักแล้วเอจิตหมดพอดีครับผมซวยจะจัด โอ้โห My God วอนมาเหมือนกันผมเอ็กโคมาสองเลยครับใส่เต็มอย่างนี้จะรีเควียมก็ไม่ได้ผมแล้วแบ็คโคจับโลกมาผมอารีนาเอาบัตรฟิวโอวิบย้ำต่อครับผมวอมโบไปผมกินชีสสวนมาผมทีสเวนไล่หวดไล่หวดครับผมฮาร์เดอร์สามไว้ตัวแตกไปโรลลิ่งทันเดอร์มาครับผมฟิวโอวิบก็ดึงดึงจนสุดจริงๆดึงจนสุดจริงๆทีสเวนเจอดึงเข้าไปผมบีเคบีหมดแล้วก็ละลายผมดับเบิลคิวนั่นอาร์เมล หมดดงครับทางด้านทีม Fnatic ครับเข้าแกร็บเลยฮะของ ที เอ็น ซี ulti เขามีเพียบพร้อม stun เปิดไปเมลเฟกครับผม spear เข้าต้นไม้เต็มๆแกบีมินเนเพาสวางลงไว้แล้วเรื่องตัวของอาร์เมลครับจะเข้าไปจิ้มครับแต่ว่ามีดิคลิปแล้วก็ฮิวเข้าไปก่อนครับสาวไว้ขุดมาชนุเรสที่สเวสซื้อเกิดมาครับ โอ้อินิกมารีเฟเชอร์ไปแล้วนะครับอารีนาเอาปัดเปิดย้ำต่อฮาร์เดอร์แจ๊บละลายไปครับผมและรีคุยมาได้เปล่าโรลลิ่งทันเดอร์มานั่นดีเจดิสเบิลอัดยับยับไปดูนี้กันอยู่ครับผมและแบล็คโคดูดมา แบ็คโคนี้เพื่อทีซาเวครับผมฮิวเลือดไปก่อนครับนานะฮิวเลือดไปก่อนฮิวมาได้ครับผมทางฝั่งโดนทีมทีมยังไงต่อครับผมฟิชเชอร์ไปหรือเปล่าโทเทมไปโดนดิคลิปโดนดิคลิปแล้วสวนมาเข้ามาเนเทอร์บลัสระเบิดไปเรียบร้อยผมพยายามจะไต่หนีไต่หนีไม่พ้นครับสามไม้ผมโดนแทร็ปเนินมาตีแทร็ปทิ้งไปตั้งโลไว้ของแกบบี้จิ้มใส่ด้านโนของฝั่งดีเจดีเจได้ฮิวอีกครั้งผมสเปียร์อัดไว้ที่ด้านโนของทรีซาเวลแกบบี้เจอสวนมาเข้ามาไม่โดนผมบิงออกไปได้ฮะ ด้านล่างนี่คลีปดันผมภายธรรมชาติมาเยือน โลชานเกิดอีกแล้วผมทามมิ่งนี้จับถึงด้านของเซปเตอร์ โรลลิ่งไปครับดีเจ เจอทางด้านฟิชเชอร์ขั้นไว้ครับ ออกมาตอบฟางวอร์ดเทควิชั่นมาโรลลิ่งชนครับผมดีเจ อัดเข้าเทิร์นบัคเคิลหรือเปล่า โค้งหลบไปครับแกบบี้แกบบี้เจอสูบเลือดมาผมบอลแคลสครับล็อกดาวน์ลงไว้เรียบร้อยแกบบี้ตายครับ หักวอร์ดหักทิ้งหมดครับผมถึงด้านแจ๊บ เอาไงฮะ เอาไงเอากัน เอาไงเอากัน คนมันจะเอา มินไนส์เขามาจะละลายผมจิ้มไปใส่เฮกเปิดมาต่อเสียจิสไปเสียจิสครับผมเอา ระยะแบ็คโฮด้วยฮะระยะไอโคแบ็คโฮ ลีคุยมาบิวโอวิฟขึงไว้ผมไม่มี บี เค บี ครับสามไว้จะลีคุยช่วยไม่ได้เพราะทีซาเวตตายไปร้อยวิเลยครับตอนนี้ ตายไปสองครับผมโอเกิลไปใจก็ไม่รอครับผมดึงต่อบิวโอวิฟดึงต่อบิวโอวิฟแล้วเรียบร้อยหมดสามไว้ตายครับ เจมตกกันนะฮะ double kill ไป นอนไปร้อยวิครับผมเป็นโอกาสนั้น ที เอ็น ซี ครับ โถมเข้ามาแบบง่ายๆฮะ เมื่อกี้พี่แกกัดฟันลึกไปหน่อยครับผมจะเอา tower tier สามครับแต่ลืมไปเลยว่าเป็นจังหวะ set up ให้เขานะ แบล็คโฮทีซาเวทแตกพ่ายครับ หมดจะพลาดก็พลาดง่ายๆครับผม ไปเอจีแตกหน้าบ้านครับ เอาละครับเป็นจังหวะทางด้านโอทีม ที เอ็น ซี ครับปิดเกมเลยไหม
Dire's middle tower is under
ไม่มีเครื่องบ้านด้วยฮะ เอ็นมิดโนเดฟ <laughs>
Much luck with Dire's
สามไอบอกเอ็นมิดโนเดฟนี่มันยังกับพับปิกกันเลยนะเนี่ยอ่าโอเค
Radiant's top tower has fallen. Something Dire's
I saw that ending from miles.
เอ็นมิดโนเดฟอีกครับ จี จี ครับผม ซุปเปอร์ จี จี ครับ ครับสามสิบกับสิบห้าครับอันนี้สามสิบเก้านาที <laughs>